สุมังคลลำสิทธิเดชเลือชา หน้าโถนะครับสุดยอดร่างใจแก้ว นะครับ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับยกย่อไว้ใส่เข่าระวังเสียงนะครับณโอกาสบัดนี้ ก็ผมขอกราบนะครับท่าน ผู้เป็นประมุขในงานผู้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสตลอดจนอุบาสกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายขอโอกาสน้อมนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ในมณฑลพิธีนี้ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูแห่งเทวดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายแม้เสด็จปรินิพพานนานแล้วด้วยเสียงกล่าวพระองค์นั้นองค์พระธรรมเจ้า องค์พระอริยสงฆ์เจ้าขอโอกาสน้อมวันทาสักการะ ในบุญบารมีขององค์หลวงปู่ใหญ่ชัยมงคล พระพุทธโลกนะครับองค์พระประธานนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำอุโบสถนะครับวัดหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ด้วยความเคารพในพระบารมีแห่งองค์หลวงพ่อใหญ่ ขอโอกาสกราบถวายความเคารพกราบนมัสการพระเดชพระท่านหลวงพ่อท่านพระครูโกศลบวรกิจเจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จเจ้าวาดวัดหนองใหญ่นะครับองค์ประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ในมณฑลพิธีนี้ ขอประทานอนุญาตกราบเรียนท่านร้อยโทธวัชชัยเหมวังนายอำเภอศรีสมเด็จประธานผู้จัดในพิธี ท่านผู้แทน รัฐมนตรี กีฬาพรสินทุไพรนะครับท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชยาภาสินทุไพร ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ท่านนายกทรงเดชนามณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีสมเด็จคุณพ่อจำลอง ยศเฮืองตลอดจนศรัทธาบารมีนะครับศิษยานุศิษย์ลูกเถิดลูกเทียนแห่งองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลทุกท่านทุกนามด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงในอภิลักขิตสมัยมหามงคลพิธีน้อม ถวายเครื่องกริยาบูชาสัมมาคารวะขอขมากรรมทำบุญเทวดาอุทิศเปตพีในงานบุญประเพณีนมัสการปิดทองส่งน้ำขอพร องค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลพระประธานศักดิ์สิทธิ์ประจำอุโบสถวัดหนองใหญ่ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ณโอกาสบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมใคร่ขออนุญาต กราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี โดยท่านร้อยโทธวัชชัยเหมวังนายอำเภอศรีสมเด็จประกอบพิธีจุดเทียนชัย จุดเทียนบูชาองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลและจุดธูป16ดอกขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมสาธุ สาธุ สาธุ พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมะคะปะระปัญโถ เตเกตังรัตนตยังยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัชวาอันตรายะจนะสันโต สัพพโสถี ภวันโตโน ท่านประธานในพิธี จุดเทียนชัย จุดเทียนบูชาองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล จุดเทียนถวายเครื่องกริยาบูชา ถวายเครื่องสักการะเครื่องบรรณาการจุดธูปเวียนไหว้เพื่อขอความสวัสดีมีชัยขอพรทั้งหลายทั้งปวงให้เกิดขึ้นในสถานที่ โดยท่านร้อยโทธวัชชัยเหมวังนายอำเภอศรีสมเด็จนะครับประธานผู้ในพิธีลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่นะครับจะได้จุดธูปนะครับสามชุดเพื่อนำเรียนนะครับคณะท่านผู้ทรงเกียรติในวันนี้ในการน้อมนำถวายเครื่องกริยาบูชา ลำดับที่หนึ่งกระผมให้ขออนุญาตกับเรียนเชิญผู้แทนพระท่านรัฐมนตรีจิราพรสิทธิภัย และตัวแทนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชยาภาสิทธิภัยรับธูป16 ดอกอธิษฐานในการนะครับพีกับบวงสรวงขออนุญาตกับเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับผมสาธุ สาธุ สาธุ สิริมงคลทั้งหลายความเป็นมงคลทั้งปวงหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งในการนมัสการปิดทองส่งน้ำ องค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล พระพุทธรูปนะครับองค์พระประธานอันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ประจำอุโบสถวัดหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นงานบุญประเพณีประจำปีนะครับจัดงานนมัสการมาตลอดนะครับเพื่อขอความร่มเย็นเป็นสุขและให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลบัดนี้ท่านผู้แทนพระท่านรัฐมนตรีจิราพรสิทธิภัยนะครับผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชยาภาสิทธิภัยได้อธิษฐานธูปเพื่อเวียนไหว้ในการถวายเครื่องกริยาบูชานำเรียนด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับผมลำดับถัดไป กระผมให้ขออนุญาตกับเชิญท่านนายกทรงเดชนามณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่รับธูป16 ดอกเพื่ออธิษฐานนะครับขอพรเป็นตัวแทนนะครับผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะครับตลอดจนคณะศรัทธาญาติโยมในเขตพื้นที่เพื่อขอความสวัสดีทั้งหลายเรียนเชิญด้วยความเคารพครับกับผมและขออนุญาตกับเรียนเชิญ ท่านคุณพ่อจำลองยศเฮืองประธานสภาวัฒนธรรมนะครับอำเภอศรีสมเด็จได้นำธูป16 ดอกอธิษฐานนะครับเพื่อถวายเครื่องกริยาบูชาเรียนเชิญด้วยความเคารพครับกับผมนะครับในลำดับนี้เป็นการน้อมนำอธิษฐานในการถวายเครื่องกริยาบูชาเพื่อขอความนะครับร่มเย็นเป็นสุขนะครับและขอให้การจัดงานบุญประเพณี นะครับนมัสการปิดทองนะครับส่งน้ำองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลของเรานั้นจงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดความบริบูรณ์ทั้งหลายในสถานที่ครับกับผมสาธุ สาธุ สาธุ ลำดับถัดไป จะเป็นการถวาย รำนะครับสักการะเหล่าทวยเทพเทวดาประจำองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์โดยนะครับอัปสรานาคีนะครับทั้งสามท่านขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านเข้าสู่พิธีรำเบิกบวงสรวงถวายขันธปนาคาอัปสรานาคีองค์หลวงพ่อใหญ่เทวดาประจำตนและเหล่านาคีนาคาทั้งปวงในการรับบัดนี้ ก็ข้า เทิญ